สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุมังคลาราม หรือว่าวัดหนองปลาสะเด็ดนะครับตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้พาทุกท่านมามหกรรมจ้องล้านนา หรือว่าเป็นร่มของชาวเหนือที่เป็นสีสันที่เป็นสีสันต่างๆ ประดับอยู่ที่วัดนะครับ ถ่ายรูปสวยมาก รู้สึก รู้สึกว่าที่นี่เขายังอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไว้อยู่นะฮะแล้วก็ชาวบ้านที่ยังมีความสมัครสมานสามัคคีกันบ่งบอกถึงผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ วัดก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสมัยแต่ละยุคนะฮะก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาเช็คอินมาร่วมทำบุญสะสมบุญบารมีนะครับผมผมมาก็ตั้งพิกัด จี พี เอส มามาไม่ถูกเหมือนกันนะฮะตั้ง จี พี เอส ชื่อว่าบ้านหนองปลาสะเด็ดหรือว่าวัดหนองปลาสะเด็ดนะครับแล้วก็วัดสุมังคลารามแล้วก็ ขับตามมาเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยโรแมนติกมากเพราะจะผ่านทุ่งนาผ่านภูเขาผ่านแบบว่าโอ้โหรู้สึกดีนะทางมาโรแมนติกมากนะแต่งชุดสวยๆเป็นชุดพื้นเมืองก็ได้เข้ากันกับบรรยากาศเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันนะฮะช่วงที่เรามาไม่ใช่วันหยุดคนก็จะน้อยมากเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินดูข้างในกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าวัดหนองปลาสะเด็ดนะครับผมวัดสุมังคลาราม นะฮะตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะกับมหกรรมจ้องล้านนานะฮะมียาวจนถึงเดือนกุมภาปีหกสี่เลยทีเดียวนะครับซุ้มประตูโขง แล้วก็โคมไฟโคมไฟกลางคืนนี่จะสวยนะโคมไฟตรงนี้มันจะมีสีสันต่างๆนะครับ อันนี้ทางนี้มาจากแม่สายฝั่งนี้ก็จะเป็นดอย สะโง่สะโง่นะฮะดอยช้างงูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเดินเข้าไปภายใน วัดกันเราจะเห็นวิหารแล้วก็เห็น วิหารสวยมากเห็นไหมต้องกับท้องฟ้าสีฟ้า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับข้างๆวิหารก็จะมี จ้องล้านนาที่เป็นสีสันต่างๆสวยงามแล้วก็ตุงนะครับ เรากำลังเดินขึ้นบันไดนาคกันเข้าไปเพื่อที่จะ ไปนมัสการพระประธานด้านในนะครับช่วงที่เรามาไม่ค่อยมีคน เราถอดรองเท้าไว้ ด้านหน้าบันไดนะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ วิหารค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับมีพระ มีเขาเรียกว่าธรรมจักร พุทธเจ้านะครับ พอเดินเข้ามาข้างในเนี่ย มีตุ๊ปี้อยู่สวัสดีครับตุ๊ปี้นมัสการครับ โอ้เย็นมากเลยมีพระประธานอันนี้พระเชียงแสนใช่ไหมครับ พระเชียงแสนใช่ไหมครับ อืม เราเดินออกมาจากอ่าข้างในวิหารนะครับผมดูซุ้มประตูทางเข้าเป็นภาษาล้านนาแล้วก็เป็นดอย สะโง่นะฮะดอยสะโง่อยู่ตรงนั้น สะโง่ อันนี้งานนี่มีถึงวันไหนครับ
อันวันเดือนเดือนกุมภาปีหน้าเจ้า
อืม อันนี้ใครเป็นคนคิดนี่
เจ้า
คิดดีขนาดครับ
หลวงพี่ไปสัมภาษณ์หลวงพี่พระเจ้า
เนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละเนี่ยการท่านน่ะ
ององค์นี่กะ อ๋อ
คนเรียกการปุ๊บ
เนี่ยเปิ่นมาอยู่ได้หกเดือนได้
ครับ อ๋อครับผม
เปิ่นก็มา
ครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนประมาณเนี่ย
คนคนบ้านนี่เหรอครับ
เป็นคน
ใช่
แม่คำใต้
คนคนอยู่แม่คำใต้
ไม่คำใต้เนาะ
แล้วก็เป็นลูกหลานเนี่ย
ลูกหลาน
ลูกหลานแม่เขาเนี่ย
อ๋อ อันอันนี้บ้านหนองปลาสะเด็ด
เจ้า เจ้า
ปลาสะเด็ดนี่เป็น เป็นอย่างทำ
มันสมัยก่อนเปิ่นเป็นเป็นนองเป็นร่องปลาสะเด็ดอยู่หลัง
อ่ะ ครับ
ข้างโรงเรียน
หลังข้างโรงเรียนท่านน่ะ
อ๋อ ปลาสะเด็ดนี่คือเป็นปลา
ปลาหมอ
ป่าหมอป่านั่นน่ะ
อ๋อ ปลาหมอ
เจ้า
ปลาหมอนั่นไหมเนาะ
เจ้าปลาหมอ
อ่า เออ
อืม
เจ้า
นั่นจ้ะ
แต่แสดงว่าแต่ก่อนนี่ปลาหมอนัก
น
มันนะ
ขนาด
ักมันถึงมีปลาอย่างสูนน่ะ
อ่า ครับผม
เจ้ามันก็เลย
ถ้ามานี่มาแอวนี่ต้องมาถ่ายรูปนะแม่เนาะ
เจ้ามา
แล้วก็มาทำบุญ
มาทำบุญ
อ่า
อ่า มาอย่างอีกครับ
เจ้าแล้วก็ไปถ่ายรูปกา
ครับ
จุดที่ไหนที่ถ่ายรูปได้ก็ถ่ายน่ะมันงามงามนั่นน่ะ
ครับ นั่นแม่เนาะ
อ้อมนะเปิ่นจะทะเปิ่นจะสร้างอ้อมหมดเลยนะ
อืม ครับ
อ้อมมาแถวเพ่นี่
แสดงว่าคนมาแอวนี่หน้าหนาวนี่คนถ้าจะนักเนาะ
อ่ะ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์
เตอะเป็นพัน
เป็นพันเลยก็
เจ้า
มาถ่ายรูปนะ
เจ้า
มีการแสดงฟ้อนรำก่อนครับ
บะหมี่เจ้า
มียังก็
อืม มีขันโตก
เอออันตอนแย้งตอนแรงนี่แม่เขาจะออกกำลังกาย
อ่ะ ออกตรงนี้นะ
เจ้า
เต้น
ออกกำลังกายเต้นกันท่านหมู่ผู้สูงอายุห้องแม่บ้านห้องเจ้า
อืม อืม
เจ้า
ครับผม แม่บ้านนี่สามัคคีกันดีเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ปุ่นอันน่ะเปิ่นทักตุงกันอีแม่นับสตางค์อยู่เดี๋ยวแม่เขาจะ
เออเปิ้นทักนั่นนะน่ะ
ได้ได้
อันนี้ก็เนี่ยกะแม่เขาก็ทักเอี้ยกะ
ยายกำปุ้ง
เอาเป็นห้องตุงกับแม่
ตุงกำปุ้งยายกำปุ้งเจ้า
ตุงกำปุ้นนี่มีมี เพื่ออย่างครับผม
เนี่ยน่ะน่ะเปิ่นเอาแขวนให้น่ะดอก
น่ะแปลงฮะเนาะ
อ๋อแขวนงามๆมาเนาะ
เจ้า
อ๋อ โอ้อีกหน่อยงามกว่านี้นะแม่เนาะ
เจ้า เจ้า งามยังยังงามอย่างคนสัมภาษณ์นะเจ้า
บ้าน <laughs> ขอบคุณแม่นางๆเนอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
เอาไปทั่วน่ะไปทางปุ้นก็งามน่ะน่ะ
เจ้า
ทางปุ้นนะแม่น่ะ
เออ
งามงาม
คิดจะได้มาสร้างสร้างมหกรรมจ้องล้านนาได้เองครับ
อ๋อ มีแนวคิดที่
ครับ
อยากจะสืบสานวัฒนธรรมนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาก็คือว่า เอ๊ะ จะทำยังไง
คือคนเข้าวัด <laughs> ครับ
ครับ อยากให้คนเข้าวัดอ่าทั้ง ๆ ที่คือบ่เคยมีศรัทธา
ครับ
อ่าต่างบ้านเข้าวัดเนาะครับเนาะ
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียก็คือว่า เอ๊ะ จ้อง ก็คือ อ่า ของคนเหนือเราเนาะ อ่า จ้องเมืองนะครับ ก็คือว่า เอ๊ะ เยียะอย่างใดหา กลุ่มแม่บ้านก็มีจ้องเนาะอ่าอาตมาก็คือว่า
ครับ
อ่า เกิดไอเดียขึ้นว่า เออ เราทำจ้องแขวนขึ้นมาดีกว่า
ครับ
นะครับ อ่า พอเกิดไอเดียขึ้นมาก็ มีเครือญาติ อ่า ทั้งญาติพี่น้องโดย อ่า ตลอดถึงคณะศรัทธาต่างบ้านนะครับ ที่เข้ามาร่วมแขวนนะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้จ้องนี่หลายคันก่อครับ
ประมาณ อ่า แปดร้อย กว่าคันครับตอนนี้
แปดร้อยกว่าคันอืม
ครับ
แล้วลูกพี่ไปได้ไอเดียนี่มาจากไหนครับผม จุดถ่ายรูป จุดเช็คอิน จุดอย่างนี้มันแบบดูมืออาชีพนะ
อา ครับ เกิดจากไอเดียเลยครับอ่าครับ
ไอเดียเนาะ
เพราะอาตมาก็ตกแต่งเป็นนะครับ
อืม
ครับตกแต่ง
อืม
ตกแต่ง
ครับพอเรียนทางทางไอ้ด้านงานฝีมือมาครับ
งาน งานมงคลงานทุกอย่างอ่ะ
อ๋อครับครับ
ก่อนก่อนที่จะเข้ามาบวช
ก่อนที่เข้ามาบวชนะเลยได้ไอเดียแล้วก็ทำเรื่อยๆนะพัฒนาวัดเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
อืมพอเราคิดไอเดียว่าจุดปึ้งชวนชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ต่อต้านก่อนเขาก็
ไม่ต่อต้านครับ ให้การสนับสนุนครับ
ร่วมเลยเนาะ
ครับ
อืมชาวบ้านก็น่ารักมาช่วยทำตุงทำอะไรเนาะ
ครับ
อืมแล้วงานจ้องล้านนานี่จะจัดถึง
ก็เดือนกุมภาเลยครับ
ปีหน้าเนาะปีเนาะ
ครับ ยาวเลยครับ ตลอดถึง อ่า ต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดฤดูหนาวครับ
ถ้ามาวัดนี้กิจกรรมที่ทำมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีการแขวนร่มนะครับ ตลอดถึงโกมล้านนานะครับ ครับ
มีสองอย่างแขวนร่มแล้วก็โคมล้างนา
ครับ ครับ
มีทำบุญด้วย
มีการ เอ่อ ทำบุญไหว้พระด้วยครับ แล้วแต่
ทำบุญไหว้พระด้วยเนาะ
ครับ
ไหว้พระพระธาตุ
อืม
พระธาตุกับ
ตอนนี้อายุเมื่อแล้วกับตุ๊ปี้
นานแล้วครับ
นานแล้วเนาะ
นานครับ
อืม
ครับ
เก่งนะเนี่ย แล้วก็เก่งมากเลย
<chuckles> ครับสาธุ
<laughs> แล้วก็ทำเองทุกอย่างคุมเองหมดเลยเหรอครับ
ๆครับ
แล้วมีงบประมาณมาจากไหนอ่ะหรือว่าเรา
ๆงบประมาณนะครับ ส่วนมากก็ อ่า ส่วนตัวด้วยครับ อ่า มีความรักในท่าน ด้านนี้เนาะครับตกแต่งวัดนะครับ
อืม
ก็เลยว่า
อืม
อ่า ทำยังไงจะช่วยให้ อ่า ให้วัดมีความเจริญขึ้นนะครับ จากที่คนไม่เคยเข้านะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือว่า
คนคนบอกเคยเข้าก็เข้ากันนี่ก็
มีนักท่องเที่ยวเข้าวันหนึ่งก็หลายร้อยคนนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็หลาย
วันละเราละหลายร้อย
เสาร์อาทิตย์ก็เป็นพันเป็นพันอ่ะ
พันนะครับ
อืม
ที่ผ่านมานะครับ
พันอ่ะ
โหนี่เป็นสถิติเลยเนาะยาวเรื่อยๆเนาะ
ครับ อ่า ใกล้จะถึงนี่ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ จะมีการสืบชะตาหลวง
เอาสิบตาหลวง
นะครับสืบชะตาหลวง
ครับผมที่วัดวัดนี่นะ
ครับต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
มาลอยกระทงได้ก่อนครับ
ครับ ได้ครับ
มีมีสระน้ำมี
จะทำสระจำลองครับ ครับ
อ๋อโอ้คิดไอเดียไม่ไม่หยุดเลยนะเนี่ย <laughs>
<chuckles> ครับ ก็ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อย ๆ นะครับ เพราะ อ่า ตอนนี้ก็เรืองกำ กำลังเสริม เอ่อ โครงเหล็กนะครับ ตลอดถึงโครงไม้ไผ่เรื่อย ๆ นะครับ
อืม
ก็อยากให้แบบธรรมชาติเนาะ
ครับ
ครับ อยากให้มีงานไม้งานอะไรเข้ามาเสริมนะครับอยากให้แบบ
อืม
หลวงหลวงหาจักเนี่ย
อ่า กลุ่มเยาวชนตลอดถึงผู้สูงอายุนะครับ อ่า เข้ามาช่วยกันให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
ตรงนี้แหละคือจุดไฮไลท์น่าจะสวยที่สุดเลยก็คือเป็นจ้องนะครับเป็นจ้องล้านนาจ้องจะมีหลายสีสันมากแล้วก็มีตุงประดับอยู่นะตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะเห็นไหมถ่ายรูปสวยมากเราก็เดินกันเรื่อยๆนะฮะภายในงานจ้องล้านนานะครับผมกับบรรยากาศตรงนั้นจะคึกคักหน่อยเพราะว่าชาวบ้านมาร่วมกันมาร่วมกันถักทอตุงนะครับผมเพื่อเป็นพุทธบูชาเราเดินเรื่อยๆดูข้างบนสวยมากถ้าแต่งชุดพื้นเมืองมาเนี่ยจะเข้ากับบรรยากาศกว่านี้นะครับตรงนี้จะมีพระประธานอยู่พระอีกอีกตรงหนึ่งที่อยู่ด้านนอกภายในวิหารนะครับวัดสุมังคลารามวัดหนองปลาสะเด็ดอืมพระองค์นี้สวยมากเดี๋ยวเราเดินมาที่พระใกล้ๆนะฮะเออข้างหลังวิหารจะมีเจดีย์อยู่องค์หนึ่งนะครับเดินมาเรื่อยๆ โอ้พระองค์นี้สวยมากต้องบอกเลยว่า สีขาวเด่นตางานแล้วก็มีตุงสิบสองราศีอยู่ ที่ ด้านหลังพระประธานแล้วก็มีนาคอยู่นะฮะ มีชื่อเพราะด้วยนะหลวงพ่อทันใจ สุมังคณาสุมังคณาคราชนะ หลวงพ่อทันใจนะครับ มีนกยุงด้วย แล้วก็ประดับด้วยโคมไฟมากลางคืนนี่ต้องสวยแน่เลยคนที่มากลางคืนแล้วมาถ่ายกับพระ หลวงพ่อทันใจเนี่ย ถ้ามาแล้วเนี่ยจะได้ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากนะครับ อือหือถ่ายตรงรูปตรงไหนก็สวยเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปแล้วก็มาทำบุญนะครับ ชอบ หลวงพ่อทันใจมาก เรา จะไปดูชาวบ้านเขา ทำ ตุงน่าจะตุงนะฮะ
แล้วอีทองกับแขกออกกว่ามึง
โอ้ สมาเดตัดให้สวัสดีกันนี่โอ้สมาเดอุ้มสุภาพ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันเนาะ
อันนี้เป็นห้องอะแปลงดาวอีกอะ
แปลงดาว
แปลงใย
ยายกำปุ้งอ๋อยายกำปุ้งว่ะ
แมงกำปุ้ง
ยายกำปุ้งยายแมงมุม
ใยแมงมุม
อ๋อยายแมงมุม
คนเมืองกับคนไทยไม่เหมือนกันน้องพูด
<laughs> ยายแมงมุมนะ
ยายแมงมุม
เอาไว้ทำอะไรอะแม่
เอาทำน่ะเอาที่
งามๆนะเนาะ
งามๆให้
แต่งแต่ง
แต่ง แต่งห้อยคนห้องมาอย่าง
อืม
สวยงาม
อ๋อยายยายแมงมุมเขาเรียกว่าตุงแปดเหลี่ยมอะเนาะ
เป็นประดับประดา
อ่ะตูแปดเออเนี่ยเนี่ย
อ่าตุงแปดเหลี่ยม
อันนี้มันมีแปดเอ็มนี่ติ้วหกเอ็ม
มีมีกี่เหลี่ยมแม่
หก
หก
หกเออตุงหกเหลี่ยมตุงหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
อันนี้มันไม่มีแปดมันมีแต่หก
มันมันแปดถึงเป็นไง
นี่เห็นแปด
แปดนี้กะที่อันใหญ่ๆนี่มีแปด
ผมแสดงว่าหมู่บ้านหนองปลาสะเด็ดนี่สามัคคีกันดีเนาะอันนี้มานี่มีค่าจ้างเหรอครับ
ไม่
ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
สมัครใจมา
มาด้วยสมัครใจใครว่างก็มา
ใจ
อืม
ใครว่างก็มากัน
สมัครใจมา
เอาฝ้ายนี่เนาะเอาเอาได้มาพันๆนี่เนาะแม่เนาะ
ได้ไหมพรม
เอาได้ไหมพรม
เอาได้มา เอาเอาได้มาหวานหวานแบบนี้แหละ
หวานหวาน
อย่างนี้
ลองลองทำดู
<laughs> ครับผม
อย่างนี้
อืม
ลองทำดูแล้วจะ
อย่างนี้ ง่าย
แล้วสีนี่แล้วแต่เราหรือว่าวางแผนกันสีเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เอา อ๋อเดี๋ยวทำ กี่กี่อันก็ ร้อยแปดสิบเหรอร้อยแปดเหรอ
เปิ่นจะเอาร้อยแปดร้อยแปดอัน
แล้วก็ถ้ามันครบแล้วก็เปลี่ยนสีอีก
ร้อยแปดอัน
อืม
อ่าอ่า
ครบก็เปลี่ยนสีใหม่แหม
ครบแล้วก็เปลี่ยนสีอีก
เอาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เขาเป็นคนเมืองอู้เมืองเมืองเนี่ยมันจะได้
จ้า
โอ้โอ้เมืองก็ได้ครับผม
จริงๆคนเมืองมาหูกับเฮาเนี่ย
อู้เมืองเมืองเนี่ยมันม่วนดี
ผมก็เมือง
<laughs> อู้เมืองก็ได้ครับอู้เมืองก็ได้อู้ อู้ย้องก็ได้นะ
เออ
<laughs>
ร้องก็ได้ร้องก็ได้
อูคนยอง
อูเมืองเมืองเนี่ย
เฮาทำให้เฮาต้องเป็นพูดอยู่ละ
เออไปเขายินเนี่ย
จ้องนี่บ้านบ้านเฮายาเองเหรอครับจ้องนี่
อะ ไหนเออจ้องนี่จ้องนี่ไปซื้อเปิ้นมา
เมืองบ่จ้า
เอาซื้อมันมา
ชื่อเจียงใหม่บุจ้า
ซื้อเจียงใหม่มา ใจช่วยกันโปรโมทนะคือเปิ้นมาแอวนักๆเนอะ
ไม่เอาไม่เอาได้วันไหนมั่งครับแม่
ฮะ
วันไหนมั่งอะ
ส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์อะเยอะอะคนเขาหยุดงานเนาะ
มา ถ้าแม่บ้านนี่มาทำทุกวันเนาะ
แม่บ้านมาทำทุกวัน
เจ้า
อืมแต่คนที่ไม่เอาไม่เอาได้ตึงวันเนาะ
มามาแอวทุกวันอะ
เอาได้ตึงวัน
แต่คนเยอะก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์
เอาเสาร์อาทิตย์
อ่าเจ้า
เวลาไม่เอานี่เปิ้ลมาแอลอย่างพ่องครับ ต้องทำอะไรมั่งอ่ะ
มาถ่ายรูปมาไหว้พระมาเนี่ยก็มา
มาทาย ครับผม
มาซื้อจ้องซื้อโกมเนี่ยเนี่ยจ้ะ
ไหว้
อ๋อซื้อจ้องซื้อโกม
ไหว้
อ่าซื้อจ้องซื้อโกม
ใครจะทำบุญก็
สีเหลือง
อันใครจะทำบุญก็ซื้อจ้องปูจาจ้อง
บูชาจ้อง
กันสามร้อย
คันสามร้อย
เจ้ากันสามร้อย
ครับ
ไงขออันสีเหลือง
โคมไฟเก้าสิบเก้า
โคมไฟแบบนั้นก่อนครับ
สีเหลืองไม่ย้าย
เจ้าโคมไฟที่ห้อยนี่นะเก้าสิบเก้า
เหลืองไม่เหลืองอ่ะ
อืม
ไม่เหลืองเนี่ยเอาเนี่ยเป็นตุ้ม
ใคร จะบนบนอย่างกาจะใครถูกเลขถูกหวยก็ไปไหว้พระทันใจหั่น
องค์นั่นนะ
เจ้าถ้าถูกเลขถูกหวยก็มาแก้บนเห
งามหนาวนั่น อ๋อ
หมูสักโตก็ได้ไก่สักซิบก็ได้
<laughs> แม่นี่อู้ม่วนเนาะ <laughs> เป็นปะ
เอาดอก เอาดอกดาวเรืองเสนอเก้าดอกเนาะ
หืม
คนจะมาเอวนะโอ้ถึงวันที่วันเสาร์หน้าขนาดอ่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์นักเหรอแม่แล้วมีที่จอดรถที่ยังแอปเปิลก่อน
เจ้า
มี
นี่ค่ะ
หน้าก็มีเอ๋อ
หน้าร้านมันเลยนะ
เข้าในก็มีตั้งข้างเนาะ
ข้างหน้านี่นะ
เจ้าเข้าในนี่กะล่วงเหรอ
มิด อ๋อ
มันกำลัง
คุยก็
นี่นะ
จะแปลงประดับประดาอยู่นะมันกำลังจะต่อ
ไม่เนี่ย กำลังประดับประดาเป็ด
แสดงว่าอีกหน่อยงามกว่านี้เนาะ
ค่ะ
อืมค่อยๆพัฒนากันเรื่อยๆเนาะ
พัฒนาเรื่อย
เป็นกันเลยนะแต่ว่าก็เป็นมีซุ่มเลยน่ะ ได้
อืม
ปฏิขึ้น เดี๋ยวแปลงกันก็งาม
ๆตู้คนจะแปลงไปแต่แต่งตกแต่งนี่อยู่เนี่ยเยี่ยมเลย
นี่กะแปลงนี่กะตกแต่ง
เอาตกแต่งนี่นะ เอาซุ่มนี่นะ
เจ้า
ซุ่มโคมนี่ก่อนครับ
อ่าซุ้มโคมนี่กะ
ใครเป็นคนคิดเนี่ยแม่ใครเป็นคนคิด ตุ
ตู้อัพ
ตุปีกเหรอ
ตู้ปีอะ
ตุ๊ปีออบน่ะ
มีไหนเห
นี่เพื่อเขายืนไม่
อยู่ทางปุ่นอาจจะพวกทาง
มีไหนเราแม่
ลายพวกอาจจะ
เอออย่าไปอู้กับเปิ้ลได้เนาะ
ไปอู้กับเปิ่นแต่ไปสัมภาษณ์กับเปิ่นดะ <laughs> เปิ่นจะได้ฮู้
<laughs> แล้วเปิ้ลอู้ม่วนกะ
เออม่วนกะท่อหวาน
โอ้ม่วน
เออ
จ้อยๆอ่ะ
หวานจ้อยๆนะ
อ่าม่วนแหละ
อืมเปิ้ลพาชาวบ้านพัฒนาเนาะ
ปากม่วน ค่ะ
นั่นน่ะเจ้าบ้านเนาะพัฒนาแต่ว่านักกับวันนี้พวกมีคนนัก
อืม อ๋อ
วันนี้เขาไปโรงเรียนกัน
อ๋อพ่อแม่ฐานสารใส่เป็นจังยี่แล้วก็เรียงกันเนาะแล้วก็มัดไปต่อกันเนาะ
ไปเรียง มัดไปต่อกัน
อืม กลางคืนนี่ติดติดไฟก่อนครับ
อ๋อ
ติดไฟส
ปิด
สว่างสวัย
สปอตไลท์เหรอ
ติดก่อน
สปอตไลท์เนี่ยกะ
เปิด
อ๋อ
เปิ่นไม่ขึ้นกลางคืนเขาก็มาแอวกันอยู่
ตึกกี่โมงนะหาเพิ่นตึกแปดเจ็ดโมงนะสองทุ่มนะปิด
แปดโมงเก้า
เดินมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับธงที่เป็นสีๆอีกอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้จะสวยเหมือนกัน ทั้งวัดน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปเยอะหมดเลย สวัสดีครับ
เออ
ย่าอย่างกันเนาะ
เออจะแปลงโฮมเนี่ย
แปลงหุ้ม อันนี้เป็นห้องเป็นห้อง เป็นห้องอย่างครับเนี่ย
ใส่จ้าง
ไส้จ้าง
ใส่จ้าง
ไส้จ้าง
ใส่จ้าง
ไส้จ้างนี่เอาไว้ประดับก็พอ อืม โอ้เก่งกันไว้ เก่ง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 
ลูกตรงได้มานะครับนี่
แม่สายครับ
สาย
เออได้แล้ว
เอากะพอบักนั้นพอบักลายนั้น เหลว
บักพอพูดเหนือ
ทำอยู่อะ
ตามอยู่ ก็แถม
<laughs> ต้องคอยให้มันให้มันสื่อนะให้มัน
เออ
อืม
ผม
โอเค
โอเคโกยดิน
โอเคแล้วอ่ะ
เล่นแต้มตกลง
<laughs> อันนี้ผ้าอันนี้เอาผ้าหรือกระดาษครับเนี่ยพ่อ
ใช่อ่ะ
ผ้าเนาะ ผ้าสีๆเนาะ
ถ้าเป็นกระดาษแบบนี้ฝนตกอ่ะ
เปียก
เรียบร้อย
แม่อุ้ยเขากะเยอะ ตังเท่า
คนเฒ่าบ้านเฮานี่ก่อนครับ บ่ได้ซื้อเนาะ
มันไม่ชื่ออ่ะ
โอ้
ที่ผ้ามาให้ก็
ซื้อผ้ามาแล้วก็มามาเย็บกันเองเนาะ
ผู้สูงอายุของคนหนุ่มก็มี
ทำเอง น่าจะแปลงดีมันตัดเห็นหมดอ่ะ
อ๋อแบบนี้นะ
ว่ามา ตัดไปใส่ถุงได้เลย
พ่อย่าอย่างครับเนี่ย
ถ้าเป็นได้เล่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้แบบนี้นะ
ครับ
อืม มองจากมุมนี้นะฮะเราจะเห็น โคมไฟตุงที่กำลังทำกันอยู่แล้วก็หลวงพ่อทันใจนะครับแล้วก็ด้านหลังของวิหารหลังนี้ก็มีเจดีย์ตรงนั้นจะเป็นจ้องนะฮะ เราก็จะเดินรอบๆวัดนะครับผม เดินรอบๆวัด ชาวบ้านช่วยกันดีมากต้องเห็นความสามัคคีของชาวบ้านเยอะมากนะมาช่วยกัน ต้องบอกว่าจุดถ่ายรูปภายในวัดค่อนข้างเยอะนะฮะมีแต่จุดสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมมีแต่จุดสวยๆนั้นเลยเป็นร่มเป็นไม้เป็นซุ้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือ คือชอบไอเดียมากนะฮะไอเดียมากเลยนี่นี่เป็นซุ้มเห็นไหมดอกไม้มีต้นตาลอันนี้ก็จะเป็นซุ้มให้เราเข้าไปถ่ายรูปอันนี้ตรงนี้ถ่ายรูปสวยเห็นไหม ถ้าเรานั่งข้างในเพราะมันได้แสงพอดีนะครับ เราเดินภายในวัดเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วเราก็รู้สึกชอบมากนะเพราะว่าจุดถ่ายรูปแต่ละจุดเนี่ยสวยมากการสร้างสรรค์แต่ละที่เนี่ยก็ถือว่าคนที่สร้างสรรค์เนี่ยมีค่อนข้างมีไอเดียเป็นงานศิลปะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเข้าคลึงกับ วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะครับแล้วก็ปนกับศาสนาปรับตัวตามยุคตามสมัยของศาสนานะครับผม มันเราเดินเราช่วงที่เรามาไม่ค่อยมีคนเราก็เดินเที่ยวชิวๆถ่ายรูปได้แบบทุกจุดเลยคนที่มานี่ตั้งพิกัด จี พี เอส มาได้เลยนะฮะรับรองประทับใจมีความสุขนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆดูภายในบริเวณวัดกันครับ ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดสุมังคลารามหรือว่าวัดหนองปลาสะเด็ดนะครับผมเป็นอีกที่เที่ยวอีกจุดหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดเชียงรายเลยนะฮะที่มีมหกรรมจ้องล้านนาที่เป็นร่มสีสันสวยงามมากๆนะฮะ มีความสุขมากเพราะว่าเป็นการมีสีสันต่างๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจแล้วก็สดชื่นเวลาที่มาเที่ยววัดอย่างนี้นะฮะมาร่วมทำบุญได้แล้วก็มีแนวคิดไอเดียแล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะมากผมยังชอบเลยเข้ามาแล้วนะฮะอีกจุดหนึ่งเลยถ้ามาเชียงรายนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้ลาทุกท่านที่วัดหนองปลาสะเด็ดนะครับตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายสวัสดีครับ